สโมซ่า สโมซ่า มีเครื่องปั่น สม สุดยอดเลย สโมซ่าสโมซ่า สโมซ่า ทำ อร่อยนะเนี่ย สูตรผสมน้ำจิ้ม ผสมน้ำจิ้ม ทอด น้ำ อร่อยหวานมัน อร่อยสโมซ่า สโมซ่า สโมซ่า สโมซ่าสโมซ่า มีการทอด <coughs> ทอด อันนี้เป็นของหวาน ของหวาน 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 ก็ขายดี สโมซ่านะ อันนี้เป็นของหวาน ของหวาน ทอด สโมซ่า ขายดี ใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ทักทัก ทัก โอบิส ขายดีทอด ไม่ทันเลยนะ ธรรมดา ขายดี ขายดีโมซ่าอันละสิบรูปีห้าบาท ขาย มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย ร้อนร้อน มี หวาน หวาน เป็นน้ำจิ้ม ทอดแทบไม่ทัน แทนข้าวข้าวสะโมช่า แทนข้าวมีน้ำจิ้ม
चटनी दे दीजिए भाई।
ขายดี คนเยอะเลยขายดี ขายดีขายดี ร้านเล็กๆสามารถที่จะ ขายสะโมช่า สะโมช่า